อยากเฮ็ดอยากสร้างหยังหยังมันบ่ได้เออสุขภาพก็อ่อนเพลีย
บ้านหมู่ เอ่อ อ่อนเพลีย
เฉพาะนั้นนี่พออยู่สองคนฮอดเฒ่าวิธีสิแก้ไขแนวใดเป็นบ่มีไผมาเลี้ยง
กล่าวทักทายสบายดีหมดสู่คู่สู่คนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YUB AVERN มื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าหั้นแหละเป็นมื้อที่สี่เนาะที่ข้อยมาอยู่เฮือนน้าบ่าวมาพักอยู่เฮือนน้าบ่าวอยู่เมืองกะลึม แล้วก็สิมาเจาะลึกวิธีดำรงชีวิตของเขาเจ้าทั้งสองคนเป็นจั่งใดแต่ว่าข้อยมาเบิ่งแล้วก็ชีวิตของเขาเจ้าก็น่าสงสารที่สุดเลยเนาะ โอเคมีแต่เราจะเข้าไปอยู่ในเรือนเลยมาถามเขาเจ้าเลยเนาะมาฟังเขาเล่าเนาะเป็นจั่งใดโอเคทุกคนตอนนี้ก็น้าสาวก็มาแต่ไร่แล้วเนาะส่วนน้าบ่าวนี่ก็บ่ได้ไปไสเนาะอยู่เรือนคือทุกคนก็ได้เห็นเลยเพิ่นก็บ่สบายเนาะอยู่เรือนหลายมื้อหลายวันแหละอยู่เรือนบ่ได้ไปไสตอนนี้ก็ยังบ่ทันดีเนาะแล้วก็ค่อยสิมาถามมาสัมภาษณ์เนาะเขาเจ้าทั้งสองคนเนาะการดำรงชีวิต
นับแต่เดือนสิบเอ็ด
การอยู่การอาศัยเป็นจั่งใดของเขาเจ้าเนาะก่อนอื่นหมดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะขอถามชื่อเสียงเรียงนามทั้งสองคนเลยเนาะ
แม่นไม่เดือน
เจ้าเจ้า
น้าบ่าวชื่อจั่งใดเนาะให้ทุกคนได้รับรู้
อืม นี่น้ำบ่าวก็เหรียญทอง
อ๋อ
อืม
น้าบ่าวเหรียญทองเนาะชื่อเหรียญทองเนาะแล้วก็ส่วนน้าสาวนี่
อ่า นางนวลจันทร์
นอนจันทร์
เอ่อนางออนจันทร์เนาะ
นอนจันทร์
วอนจันทร์วอนจันทร์เนาะ
นวลนวลจันทร์
เนาะน้าสาวก็ชื่อวอนจันทร์เนาะ
อ่า
ก็ทุกคนก็ได้ยินเนาะชื่อทั้งสองคนเนาะแล้วก็เรามาถามอีกการดำรงชีวิตของน้าบ่าวกับน้าสาวนี่เป็นจั่งใดในปัจจุบันนี้
แต่งอะไร
หรือว่าแต่สมัยก่อนฮอดปัจจุบันนี้เป็นจั่งใด
นับแต่แอนตระบุนให้ อยู่อัด อัดเป็นนักเรียนได้อัดเป็นครู
เออ นับแต่ของเหรียญทองนี่สมัยนับแต่น้อยฮอดใหญ่แต่น้อยแต่กี้เป็นนักเรียน
อ๋อ
เป็นนักเรียนเรียนจบประถมจบประถมแล้วก็ออกออกแต่ประถมก็เป็นอันนั้นทหาร
อ๋อ อ๋อ
เป็นเอาเมียบัดนี้
อ๋อ
เอาเมียสร้างครอบครัวเมียก็เป็นนักเรียนคือกันเพิ่นก็เป็นนักเรียนจบประถม
อ๋อ อ๋อ
เอาเมียกันก็มาอยู่บ้านบัดนี้
อ๋อ
เมื่ออยู่บ้านแล้วก็แสดงว่าเฮ็ดสร้างหยังหยังก็บ่เกิดบ่เงยนะอยู่หลายคนในเฮือนหั้นหลายคนสาวสาวสามสิบคนในเฮือน
จึงแต่มาเจงอะไร อัด ทหารอัดครูอัด
อ๋อ
หากก็ข้าพเจ้านี่เฮ็ดเวียกหลายหลายเวียก
แพทย์
อ๋อ
หากบ่ได้เงินบ่ได้คำ
อัดในบ้านแต่ง
ยังทุกข์ยังจนคือเก่า
เออ สมัยก่อนนี่บ่ได้เงินเนาะเฮ็ดเวียกล้าๆเนาะ
บ่ได้ เออบ่ได้เงินเฮ็ดเวียกภาครัฐก็บ่ได้เงิน
อ๋อ
เฮ็ดเวียกอันนั้นน่ะ ຕົວເອງກໍບໍ່ໄດ້ເງິນ ສ້າງຫຍັງໆກໍບໍ່ໄດ້ເກີດບໍ່ໄດ້ເງຍ
อืม
อาຊັ້ນຈຶ່ງວ່າຄິດຄິດບໍ່ອອກ
อืม
ຄິດບໍ່ອອກກໍຄິດໄປຄິດມາກໍເຮັດຈັ່ງໃດດີກວ່ານັ້ນນະແຍກເປັນຄອບເປັນຄົວຊະ
อ๋อ
ເມື່ອໃດກໍທຸກຈົນ ແຍກເປັນຄອບເປັນຄົວ ພໍ່ແມ່ກໍຢູ່ຕ່າງ
อ๋อ
ຂ້າພະເຈົ້າກໍຢູ່ຕ່າງ ເປັນຄອບເປັນຄົວນະ ສ້າງເປັນຄອບເປັນຄົວໃໝ່ ຄິດວ່າແນວນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ ກໍເລີຍບໍ່ບໍ່ໄດ້
อ๋อ
ເຮົາກໍຈະพ้องປັດຈຸບັນນີ້ມັນຢູ່ກໍບໍ່ຄືປານໃດນະ
อืม
ที่ว่าหังมีก็บ่มีบ่ได้หังมี ยังทุกข์ยังจนคือเก่า
อืม
แบบว่ายังสมัยแบบว่าปฐมบูฮานคือกัน
อ๋อ
เออ อันนี้เขาเขาเปลี่ยนแปลงใหม่อีก คนเฒ่าๆแล้วแต่ปีปีใดปีใดก็ยังเฒ่าคือกัน ยังขึ้นเฒ่าตลอด
อ๋อ อืม
เฮาก็สร้างเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยพอได้ได้เงินดามกีบก็พอได้ชำระค่าไฟค่าน้ำอะนะ
อ๋อ
ในกายนั้นเพาอันนั้นกลับมาแต่ท่าแตงมาอยู่เมืองเมืองเก่า
อ๋อแต่ก่อนหั้นอยู่ท่าแตงเนาะแต่ว่ามาย้ายอยู่เมืองกะลึมเก่าอีก
ก็บ่ได้ เออ เออแม่นแม่น
อ๋อ
มามาย้ายคืนอยู่บ้านเก่า
อ๋อ
มาอยู่บ้านเก่าพอดีมาสร้างนาอยู่บ้านเก่าก็
แตงหมด ตูตึกมาตึกตึกซอยแตง
ตอนนั้นก็บ่ได้ข้าวบ่ได้น้ำ
อืม
ยังทุกข์ยังจนคือเก่าเลยว่าซอกหาวิธีได้อันสร้างลูกปุกขึ้นก็บ่ได้
อ๋อ อืมอืม
แล้วคนทยอยทยอยลงเงินน่ะสุขภาพบ่ได้แข็งแรงคือแตะกี้อะนะ
อ๋อก็เป็นจั่งซั้นแหละคนเรานับมื้อนับเฒ่าก็สุขภาพก็
เออ เออ สุขภาพก็อ่อนเพลีย
อ่อนเพลียเนาะ
อยากเฮ็ดอยากสร้างหยังหยังมันบ่ได้
วันทุกมื้อ อ๋อ
สภาพปัจจุบันนี่เลยว่าเฮือนซานก็บ่งามบ่จบ
อืม
สภาพเดี๋ยวนี้น่ะเดี๋ยวนี้ก็เอิดขออภัยแตะกี้ก็เฮือนกระตูบเดี๋ยวนี้ก็เฮือนภาครัฐจัดสรรให้
อ๋อจึงได้เรือนส่ำนี้เนาะ
เลยว่าพอ เออเฮือนก็ส่ำนี้ก็พออยู่
อ่าเรือนเขาจัดสรรให้เนาะพี่น้อง
เออ เฮือนเฮือนก็จัดสรรให้
แต่ก่อนเรือนกระตูบ
แม่น
อ๋อ
ฮักเลยว่าย้อนหยังเฮาเป็นแนวนี้ย้อนว่าชีวิตเฮาบ่ถึงแนวนี้บ่ถึงลูกเต้าก็บ่เกิดบ่เงยลูกมีอยู่ลูกสี่คน
อ๋อ
ลูกหญิงสามชายหนึ่งทำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ่เกิดเลี้ยงบ่เกิดลูกนะ
อืม
จึงพอจึงทุกข์จนสะพองแนวนี้
ถือว่าเสียชีวิตเบิดเนาะ
หมด
อ๋อ
แม่นหมดพวกนี้บ่ได้เหลือเสียชีวิตหมด
อ๋อ
สะพองแนวนี้พออยู่สองคนฮอดเฒ่าวิธีสิแก้ไขแนวใดเป็นบ่มีไผมาเลี้ยงแขกมาเล่นมาเที่ยวผู้ใดต้นเฮาสองคนนี่ให้เงินดามกีบพันหนึ่งสองพันตอนนั้นเฮาจึงชำระค่าไฟค่าน้ำเป็น
อ๋อ อ๋อ
คันบ่มีไผมาช่วยมาเหลือก็เออเฮาบ่บ่ได้กินอิหยัง
ก็ซื้อเกลือแป้งนัวอีกเนาะ อืม
หั้นนะ ເຮົາກໍຢາກສ້າງຢູ່ ຫາກມັນສ້າງສ້າງບໍ່ໄດ້ລະ ເຖົ້າເຖົ້າອາຍຸຫົກເຈັດ ຫົກເຈັດປີ ບໍ່ແມ່ນ ຫົກ ຫົກສິບເຈັດປີ
อืมหกสิบเจ็ดปี
ເອີ
สร้างบ่ลูกปุกบ่เกิดนี่ยังยัง
อ่า
ອັນກໍ ນະ ກໍມັນເຮົາບໍ່ເກີດບໍ່ເງີຍສ້າງ
ก็บ่เกิด
อ๋อก็ส่วนน้าสาวนี่จักปีละปีนี้
ເພິ່ນກໍຫົກສິບ
อ๋อหกสิบปีเนาะ
หกสิบ
ອືມ
อ๋อก็คือทุกคนก็ได้ฟังเนาะที่น้าบ่าวเพิ่นเล่ามาเนาะการดำเนินชีวิตตั้งแต่หนุ่มจนเฒ่าเนาะก็ค่อนข้างทุกข์ยากลำบากก็คือคนอยู่ในชนบทคือกันถึงว่าเขาอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าก็คือคนอยู่บ้านนอกมันทุกข์คือกันเนาะเพราะว่าชนเผ่าก็เป็นชนเผ่าเดียวนะเขาก็ชนเผ่ากะตูคือเฮานี่แหละเนาะทุกข์ยากเนาะปัจจุบันนี้ก็เขาก็เฒ่าแล้วนะแต่คนสิเฮ็ดเวียกสิเลี้ยงเขาก็บ่มีเนาะอยากกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาแต่เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะบ่มีคนหาให้สาเหตุก็คือลูกเต้านี่แหละบ่เกิดบ่เงยเนาะเป็นจั่งซั้นทรมานคือกันเนาะถ้าไผได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะได้รู้จัก
ได้เห็น
การดำรงชีวิตของน้าบ่าวกับน้าสาวเนาะมันทุกข์ยากลำบากเพียงใดเนาะถ้าไผมีความอีดูต้นสงสารเนาะหรือว่าอยากให้เครื่องอยากให้ของให้ครอบครัวหรือว่าอยากให้เกลือแป้งนัวบ่อาหารการกินต่างๆอยากช่วยเหลือเนาะผู้เพิ่นทั้งสองคนก็สามารถส่งเป็นเงินทางบัญชีของข้อยบัญชีธนาคารของข้อยแล้วก็ข้อยสิลงมาเอาเงินนั้นมาให้ผู้เพิ่นหรือว่าข้อยไปซื้อเครื่องมาให้ผู้เพิ่นเนาะเนาะสำหรับเครื่องของนี่เรารับบ่ได้เนาะเพราะว่าอยู่บ้านนอกเรานี่เขาส่งบ่ถึงถ้าว่าอยู่แขวงนี่ส่งได้เนาะถือว่าอยู่เมืองนี่บ่สามารถส่งได้เครื่องเนาะเว้าสั้นๆเลยเนาะแม้แต่ไผมีความเห็นใจเห็นอกเห็นใจทั้งสองคนน้าบ่าวกับน้าสาวก็ถือว่าส่งเงินได้เนาะส่งเงินมาให้ข้อยทางบัญชีของข้อยข้อยจะตอบสนองให้เขาเจ้าแล้วก็ข้อยสิเฮ็ดคลิปอีกเนาะตอนไปให้ข้าวปลาอาหารต่างๆเนาะไผมีความเมตตาเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้รู้จักหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทางครอบครัวน้าบ่าวกับน้าสาวเนาะถ้าไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็กำลังใจให้น้าบ่าวกับน้าสาวอีกถ้ามีคนส่งเงินมาให้เนาะหรือว่าส่งเครื่องของต่างๆเนาะเขาก็ดีใจคือกันเนาะเอาเนาะขอขอบใจบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป。